โอ้ย ฉันเห็นระเบิดตกลงมาเมื่อกี้มันยังไม่ระเบิด เฮ้ย มันระเบิดนิวเคลียร์ชัดๆระเบิดนิวเคลียร์มันตกลงมาเหมือนฝนเลย อุ้ย ระเบิดนิวเคลียร์ทำไมเยอะจังเนี่ย โอ้ ระเบิดนิวเคลียร์เยอะขึ้นมาเรื่อยๆอู้ระเบิดนิวเคลียร์ อุ้ยเธออุ้ยทำไมระเบิดนิวเคลียร์มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย อู้ระเบิดใหญ่มาก โอ้ ระเบิดมันตกลงมาหลายชิ้นเลย ก้อนเพิ่มอีก โอ้ my god เยอะมากระเบิดนี่ อุ้ย ระเบิด อู้ระเบิดโคตรเยอะเลย เหมือนน้ำตก <laughs> อุ้ยเหมือนภูเขาเลยเหมือนกองขยะอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยระเบิดเพิ่มมาอีก อุ้ย โอ้โหระเบิดเยอะ อุ้ยอุ้ยทำไมระเบิดมันเยอะจังขนาดนี้ โอ้ยถ้าจะไม่ใกล้ ถ้าฉันไม่ใกล้ฉันจะตายแน่ๆนอนอุ้ยระเบิดเยอะมาก ว้าวเยอะเต็มโลกเลย <laughs> โอ้โห โว้ระเบิดขึ้นมาเยอะจัง โอ้โห มัน respawn ในท้องฟ้าเลย โอ้ ระเบิดเยอะ ทีนี้มันจะระเบิดใส่หัวฉันอย่างนั้นเหรออุ้ยระเบิดเยอะ ทำไมระเบิดเยอะขนาดนี้เนี่ย อุ้ยมันจะระเบิดโลกเลยชัดๆเลย ระเบิดอีกก้อนกำลังจะมา ระเบิด มาแล้วอู้ อู้แหลก โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แหลก ช่วยด้วย โอ้ระเบิดเอามาเยอะเกินไป ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ อุ้ยระเบิดเต็มโลกเลย โอ้ระเบิดยักษ์ อืมมาโคตรเยอะเลย โอ้ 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 โอ้ทำไมระเบิดมันโคตรใหญ่ อู้ระเบิดจัง อุ้ย โอ้ ระเบิดยักษ์มาก โอ้ทำไมระเบิดมันเยอะขนาดนี้ อุ้ยมันจะระเบิดแล้วทีนี้ อู้ ระเบิด ระเบิดไม่งโคตรของแท้เลยโอ้โหยว้า โดนแม่งนี่แหละเชี่ยอุ้ยระเบิดเยอะทำไมระเบิดมันยี โอ้โห ระเบิดมันระเบิดโดนหัวกู ไม่